างเนาะจ้ะเนาะ ท่านต้องการช่วยเหลือกัลยาณมิตรทุกท่านในเรื่องใดแหน่เนาะจ้ะ อาจสิเว้าผิดเว้าถูกแหน่เด้อจ้าเด้อ องค์พระพิฆเนศท่านต้องการช่วยเหลือคุณในเรื่องใดบ้าง คือเจ้าอย่าคิดอิหยังหลายเด้อจ้าเด้อ ในช่วงนี้ก็เลย องค์ท่านบอก ให้เจ้าเชื่อมั่นในเจ้าของ ต้องบอกจั่งซั้น เชื่อมั่นในตนเองอะจ้า ต้องบอกจั่งซั้น เจ้ามีสติมีปัญญาเนาะจ้าเนาะ ห่าลางเทื่อก็ขาดความเชื่อมั่นในเจ้าของ ให้เจ้าเชื่อมั่นในเจ้าของเด้อจ้า บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังในขณะนี้เวลานี้ เจ้าเฮ็ดได้แน่นอน คนอื่นเฮ็ดได้เจ้าก็ต้องเฮ็ดได้เนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้นเลย บ่ว่าเรื่องอิหยังเนาะจ้า ทุกเรื่อง เห็นบ่ เจ้าเป็นคนโอบอ้อมอารีนำ มักแบ่งปันผู้อื่นนำ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะจ้า โอบอ้อมอารี ต้องบอกจั่งซั้น แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ห่างหายจากการปฏิบัติเด้อจ้าเด้อ จักระที่สี่ ให้ทำสมาธินำเด้อจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้น ให้ทำสมาธิแหน่ นั่งสมาธิอะจ้า เปิดจักระเจ้าของ ขจัดพลังงานลบออกไปเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น สิได้มีความเชื่อมั่นในเจ้าของ เฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จนะจ้า ให้เจ้ามองโลกในแง่ ให้มองถึงอนาคตข้างหน้าจ้า มองโลกในแง่ดีเด้อจ้าเด้อ ต้องบอกจั่งซั้น ว่าเจ้าเฮ็ดได้ บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยังขณะนี้เวลานี้ ให้มีความเชื่อมั่นในเจ้าของ ว่าเจ้าของเฮ็ดได้อะจ้า ต้องบอกจั่งซั้น คือเจ้าขาดความเชื่อมั่นน่ะนะ ต้องบอกจั่งซั้น ให้มองไปถึงอนาคตข้างหน้าพู้นนะจ้า ในสายการงานของเจ้านะ บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็อย่า ในขณะนี้เวลานี้ให้เจ้าตั้งใจเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ องค์พระพิฆเนศท่านอยู่ข้างๆ เจ้า ต้องบอกจั่งซั้น อยู่นำเจ้าหั่นล่ะ บ่ไปไสดอก สิคอยปกปักรักษาคุ้มครองเจ้า ในสายการงานของเจ้าน่ะ และครอบครัวของเจ้านำเนาะจ้าเด้อ เอา หากผู้ใดมักการอ่านไพ่ไว้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งๆ ให้นำเด้อจ้าเด้อ